ก็มากันแล้วสำหรับ trailer ตู้กาชาตู้ต่อไปนะครับในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาเวลา สิบนาฬิกาก็จะเป็นของภาคดับเบิลเซต้าทั้งคู่นะครับลำแรกก็จะเป็น
どう言われようと己の運命は自分で開くのが私だ。
ก็เป็นหุ่นคุณแม่กุ้งของเรานั่นเองนะครับ กับเจ้าคิวเบเล่ดับเบิลเซต้านะครับ อี เอ็กซ์ เป็น ยู อาร์ Limited นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายดาบแดง Attack แล้วก็มาพร้อมกับพวกขี่ Limited เช่นกันอย่างเจ้าฮามันคานนะครับ อันนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นการเรื่องของการสลับบทบาทกันบ้างนะครับ เพราะว่าตัวที่เป็น Limited ตัวที่เขาขายอ่ะก็สลับกันไปในแต่ละภาคเนาะอย่างภาคเซต้าก็จะเป็นเจ้าคามิวเนาะก็คือขายความเป็นตัวเอก protagonist คราวนี้ก็น่าจะเน้นเรื่องของความที่หุ่นนะครับของฝั่งที่เป็นสายโจมตีเนี่ยของฝั่ง rival นะครับให้มันเยอะๆขึ้นมาบ้างนะ เพราะว่าในสนามรบตอนนี้อย่าง Master League ก็มีการสลับกันนะครับระหว่างพวกตัว A กับตัวผู้ปรับนะครับกันไปเรื่อยๆคราวนี้ก็จะเป็นคานขายตัวร้ายของฝั่งดับเบิลเซต้าอีกตัวหนึ่งนะครับ
許せないんだよ、あんたみたいのは。
สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเอกนะครับ อย่างเจ้าจูโดนะ Full Armor Double Zeta คราวนี้มาเป็นร่าง ยู อาร์ นะครับ เป็นตัวสายแท้ง ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าจูโดนะอัสตาก็ไม่เป็น Limited นะครับ ถ้าอ้างอิงตามตัวหลักที่เป็นร่าง เอส เอส อาร์ นะครับ ก็คิดว่าเจ้าคิเวเล่เนี่ยจะมีระยะยิงประมาณ ห้า ช่อง แล้วก็อย่างเจ้าตัวนี้นะครับ Full Armor Double Zeta ก็น่าจะยิงระยะยิงประมาณ สี่ ช่องเนาะก็ความสามารถคิดว่าคงไม่ได้โดดเด่นกว่าตัวเก่ามากหรอก เพียงแต่ว่าของซีรีส์เป็นซีรีส์หลักเหมือนกับว่าจะมา สอง ตัวเลยเนาะ อย่างของตอนสมัยเซต้าก็มาคู่นะเป็นแพ็คคู่ระหว่างเซต้ากับเจ้าดีโอที่เป็นคู่ปรับ แล้วก็คราวนี้มาเป็นคิเวเล่ที่เป็นคู่ปรับนะครับกับตัวเอกเจ้าจูโดสลับบทบาทกันบ้าง ส่วนยานแม่ก็คิดว่ามาจากภาคดับเบิลเซต้านะครับ แล้วก็คราวนี้ค่อนข้างจะเดายากว่ามันจะเป็น Limited หรือไม่ Limited นะ ถ้าเป็น Limited ก็ต้องเป็น tag ที่ยังไม่เคยมาอาอย่างของ New Type ไปแล้วนะครับ ไบโดอาร์ แล้วก็ One Shot Killer ลักไปแล้ว Eternal ลำนี้นะครับก็ถ้าอ้างอิงจากข้อมูลตัวที่เป็น อีเวนต์นะ มีแนวโน้มสูงนะครับว่าทั้งสองตัวน่าจะเป็น Unstoppable ก็เป็นก็เป็นไปได้เหมือนกันนะว่าจะมาพร้อมกับยานแม่ที่เป็น Limited นะครับของฝั่ง Unstoppable หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดไม่งั้นนะเป็นของตัวสายอื่นนะก็อาจจะเป็นง่ายๆเลยก็ได้อาจจะเป็น Double Zeta นะครับที่เพิ่ม ตัวที่เป็น status ขึ้นมาหน่อยเนาะ ถ้าเกิดเป็นของ Double Zeta เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็น Limited เนาะเพราะว่ารู้สึกว่ายานในปัจจุบันที่เป็น Double Zeta ของ ยู อาร์ ก็ยังไม่เห็นเนาะอืมก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่ามาเป็น Double Zeta ทั้งคู่ หลักๆก็จะเป็นเรื่องของงานขายในแต่ละภาคนะครับ ว่ากันตามจริงจนถึงปัจจุบันเขาขายไปค่อนข้างจะหลายภาคแล้วนะว่าจะเป็นภาคแรก Char Counterattack Zeta Double Zeta เนาะแล้วก็ที่ยังไม่ค่อยเห็นก็จะเป็นพวกภาคของ Alternative นะ พวกซีดนี่ไปเกือบหมดแล้วแล้วก็ยังเหลือของ ภาค Wing ก็เพิ่งมาแค่ตัวเดียวนะครับ อย่างเจ้า Dead Side Hell ก็ยังเหลืออีกสี่หน่อนะของ Boy Band รวมไปถึงภาคอื่นที่ยังไม่ปรากฏตัวนะครับ ใกล้สุดก็น่าจะเป็นของซีรีส์ Iron Blood เนาะก็ยังเดาไม่ถูกเหมือนกันว่าจะมาเป็นตัวไหน แล้วก็ของ Wish for Mercury ก็ถ้าไม่นับตัวที่เป็น Aerial Support ก็ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีสายดาบแดงของเจ้าตัว Aerial หรือไม่ ภาค G Gundam ก็ Master ไปแล้วนะครับ ยังเหลือตัวเอกอย่างเจ้าโดมอนก็อดกันดั้ม ภาค X ก็ยังไม่เห็นนะครับ แล้วก็พวกภาคย่อยๆอีกหลายภาคเนาะ SD ก็มาแล้วหลายๆภาคที่เรายังไม่รู้จักนะ พวกกันพา Builder Fighter นะก็มีมาบ้างแล้วนะครับ ปรับไปโอเคประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูความสามารถเต็มๆกันของ สอง ตัวนี้นะครับ ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ